ขอขอบคุณคุณอดุลวิทย์ใบละไม้ด้วยนะครับ อืม ไม่รู้จะพิมพ์อะไรแล้ว ก็ให้เฉยๆละกัน คราวหน้าลองบอกทีมงานเรื่องที่อยากจะให้ทำต่อก็ได้นะครับ วันนี้ทีมงานมีประกาศมาแจ้งให้ทราบนะครับ ทีมงานพากย์ทุกอย่างและขวางหน้า พวกเราได้เปิดช่องและแปลมังงะเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่ สิบสอง เดือนเมษายน จนถึงวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ซึ่งเป็นระยะเวลาประมาณ สี่สิบ วัน ทีมงานได้แปลมังงะไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ตอน อัปโหลดคลิปไปแล้วมากกว่า ห้าสิบสี่ คลิป ซึ่งเฉลี่ยอยู่ที่วันละ สี่จุดหนึ่ง ตอนต่อวัน หรือวันละเกือบๆสองคลิป ทีมงานขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่คอยให้กำลังใจทีมงานเสมอมา และสัญญาว่าหากเพื่อนๆ ยังคงสนับสนุนทีมงานอย่างเหนียวแน่น ทีมงานจะพัฒนาตัวเอง และจะทำผลงานที่มีคุณภาพออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันมากขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้จากที่ทีมงานได้เคยลองโพสต์สอบถามเพื่อนๆ ในช่องชุมชนว่าหลังจากที่ทีมงานแปลเรื่องโคตรทหารเทพสงครามจนทันต้นฉบับแล้ว อยากให้ทีมงานแปลเรื่องไหนต่อ มีเพื่อนๆไม่ถึงพันคนเลยที่มาตอบ ทีมงานก็เลยคิดว่า เอ อาจจะเพราะว่าตัวเลือกของทีมงานนั้นน้อยเกินไป หรือไม่ก็เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นโพสต์ของทางทีมงานก็ได้ ทีมงานก็เลยอยากจะมาถามเพื่อนๆอีกรอบนึง และหวังว่ารอบนี้เพื่อนๆทุกคนจะเห็นและรับทราบโดยทั่วกัน มังงะที่ทีมงานได้รวบรวมมานั้น แบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ โดยประเภทแรกจะเป็นมังงะเกี่ยวกับการบ่มเพาะพลังพระเอกเทพ แต่ใช้เวลาดำเนินเรื่องค่อนข้างที่จะนานกว่าจะเห็นความเทพของตัวหลัก แต่ว่าก็สนุกมากๆเหมือนกันนะ โดยมีสามเรื่องก็คือ หนึ่ง เรื่อง Above All Gods ที่ทีมงานเคยแปลไปถึงตอนที่ ยี่สิบ กว่าๆแล้ว ซึ่งต้นฉบับมีอยู่ประมาณตอนที่ เก้าสิบ กว่าๆ เรื่องที่สองก็คือ Pupillary Master หรือนักฆ่าในตาปีศาจที่ทีมงานแปลอยู่ ซึ่งอยู่ประมาณตอนที่ แปด ซึ่งต้นฉบับอยู่ตอนที่ ห้าสิบหก และอีกเรื่องที่เพื่อนๆแนะนำกันเข้ามาก็คือเรื่อง Dragon King of the World หรือในชื่อเรื่องราชันมังกรที่คนอื่นเขาใช้กันเนาะ ซึ่งต้นฉบับไปตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้ว แต่เรื่องนี้ทีมงานได้ข่าวว่ามีกลุ่มลับ แล้วก็โดนเทปิดกลุ่มหนีไปอยู่ตอนที่ประมาณ หนึ่งร้ ร้อยหก ทีนี้ ประเภทที่สองก็คือแนวโลกแห่งความเป็นจริง ซึ่งในเรื่องแรก ตัวหลักเป็นทหารเก่า คล้ายๆลั่วเชง เป็นมังงะใหม่ที่ใช้ชื่อว่า Lurking in the City ซึ่งมีต้นฉบับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ตอน และอีกเรื่องก็คือแนวเรื่องที่มีระบบเข้ามาช่วยเหลือพระเอกในหลายๆเรื่อง ชื่อเรื่องก็คือ Perpetual Circle of Friends ก็มีอยู่ประมาณ สี่สิบ ตอนเหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆยังไม่ถูกใจในสองประเภทนี้ เพื่อนๆก็สามารถที่จะบอกทีมงานได้ ผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ หรือว่าทักแชทมาบอกทีมงานผ่านทาง inbox ได้โดยตรง สุดท้ายนี้ เรื่องที่ได้รับการโหวตเยอะที่สุด ทีมงานจะรีบปั่นออกมาให้ได้รับชมกัน ถ้าหากว่าเรื่องนั้นมีคนแปลอยู่แล้ว ทีมงานก็จะแปลใหม่ให้ทั้งหมด และหวังว่าเพื่อนๆจะรอรับชมผลงาน และเติบโตไปพร้อมๆกับทีมงานครับ ก่อนที่จะไปรับชม เพื่อนๆสามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe และ Donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้นะครับ ฟาร์มเมอร์ นายเป็นอะไรหรือเปล่า ลั่วเชง นี่แกก็เห็นรูตรงท้องฉันใช่ไหมล่ะ แกยังคิดว่าฉันยังโอเคอยู่อย่างนั้นเหรอ แต่ว่า นายไม่ต้องกังวลหรอกนะ ฉันน่ะไม่ตายง่ายๆหรอก ฮะ ฮะ อารา อาราแบต ฮะ มันคือชื่อของสถานที่ที่ฉันเข้าร่วมกับกองกำลังหมาป่า ก่อนที่พวกกลุ่มหมาป่าจะเจอฉันนั้น ในตอนนั้น ฉันกำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ พวกศัตรูรู้เกี่ยวกับแผนการของพวกเราทุกอย่าง หลังจากนั้นทีมของฉันทั้งทีมก็ถูกพวกมันสังหารลงอย่างโหดเหี้ยม สุดท้ายแล้ว ทุกคนยกเว้นฉัน ก็ต้องตายอยู่ในเขตของศัตรู ระหว่างที่พวกเราปฏิบัติภารกิจอยู่นั้น ไม่มีแม้แต่วินาทีเดียวเลย ที่พวกเราจะได้พัก พวกเราสู้รบกับเจ้าพวกนั้นนานถึงห้าวันสี่คืน ในท้ายที่สุดแล้ว กระสุนฉันก็หมดลง หลังจากนั้น ฉันก็เลยไล่ฆ่าพวกมัน ทีละคนด้วยมีดของฉัน จนฉันตระหนักได้อีกทีว่า ไม่มีพวกศัตรูเหลืออยู่ให้ฆ่าแล้ว และฉันคือคนสุดท้าย เยี่ยมยอดมาก นายคือสิบเอกแบนเนอร์จีหรือที่รู้จักกันในนาม The Dagger ใช่ไหม แบนเนอร์จี The Dagger ได้ตายลงไปแล้ว เขาได้เสียสละตัวเองเพื่อประเทศของเขามากพอแล้ว นายพูดผิดแล้ว แบนเนอร์จียังไม่ตาย เขาได้ยอมที่จะเสียสละกระทั่งเลือดหยดสุดท้ายของเขาเพื่อประเทศชาติ หลังจากนี้ เขาเป็นอิสระแล้ว ในที่สุดเขาก็โดนปลดโซ่ที่ตรวนตัวเขาเองเอาไว้ ตอนนี้เขาก็ไม่ต่างอะไรกับหมาป่า ฮะ ทำไมนายถึงได้มาบอกเรื่องพวกนี้กับฉันกันล่ะ นายน่ะเหมือนกับฉันในอดีตไม่มีผิด พวกเรานั้นเป็นทหารที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะรับใช้ประเทศของเรา แต่ในท้ายที่สุดแล้ว ประเทศของฉันก็ละทิ้งฉันเอาไว้เบื้องหลัง หลังจากนั้นฉันถึงได้เข้าใจว่า คนอย่างแกและฉัน พวกเรามันก็เป็นแค่หมากตัวหนึ่งเท่านั้นเอง ถึงแม้ว่าพวกเราจะยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อที่จะทำภารกิจก็ตาม แต่ว่าในสายตาคนบางคนแล้ว มันไม่คุ้มค่าที่เจ้าพวกนั้นจะหันมาเหลียวแลด้วยซ้ำ หลังจากนั้น ฉันก็เลยตัดสินใจที่จะเข้าร่วมกับกองกำลังหมาป่า ฉันตัดสินใจว่าฉันจะมีชีวิตอยู่หลังจากนั้นเพื่อตัวของฉันเองเท่านั้น นายจะต้องเสียใจอย่างแน่นอนที่ไม่ยอมเข้าร่วมกับพวกเรา วันหนึ่งในภายภาคหน้าประเทศของนายจะต้องทอดทิ้งนายเหมือนกับที่ฉันโดนประเทศของตัวเองทิ้งให้ตายอย่างแน่นอน คุณปู่ของฉัน เคยบอกฉันเมื่อนานมาแล้ว เขาเตือนฉันเอาไว้ว่า เมื่อเวลาที่ผู้คน ทำภารกิจของตัวเองลุล่วงแล้ว พวกเขานั้น จะปล่อยวางทุกอย่าง และจะพูดในสิ่งที่มาจากจิตใต้สำนึกของตัวเอง แต่ว่า พวกเรานั้นเป็นทหาร การทำภารกิจ และการเชื่อฟังคำสั่งนั้น คือกฎข้อแรก ที่พวกเรารู้จัก และจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ไม่ว่าพวกเราจะมีชีวิตอยู่ หรือจะต้องตาย พวกเรา พร้อมที่จะเสียสละชีวิตของพวกเรา เพื่อประเทศชาติ และพวกเรา ก็ยินยอม ที่จะทำแบบนี้ตั้งแต่วันแรกที่พวกเราเข้ามาเป็นทหารแล้ว ฮะ พวกเราจะเหมือนกันได้ยังไง ในเมื่อแค่กฎง่ายๆแบบนี้ นายยังไม่เข้าใจมันเลย แล้วนี่ นายยังจะกล้าที่จะมาสอนฉัน วิธีเป็นทหารอีกงั้นเหรอ ไร้สาระ ฉันจะบอกอะไรให้นายนะ นายน่ะ ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาสอนฉัน <laughs> ลั่วเชง พวกเรานั้น เหมือนกันมากจริงๆ เออ พวกมันไล่ตามพวกเรามาเป็นจำนวนมากเลย พวกเราจะสลัดพวกมันออกไปยังไงกันดีล่ะ อีกเดี๋ยวสิบกิโลเมตรข้างหน้าทางตอนเหนือ จะมีหุบเขาอยู่ ในการที่จะข้ามไปนั้น จะมีสะพานอันเดียวเท่านั้น ตำแหน่งนั้นคือตำแหน่งที่พวกเราจะมุ่งหน้าไป ตรงนั้น คือจุดที่พวกเราจะสลัดเจ้าพวกนี้ออกไป ชิ ปิดกั้นทุกเส้นทางให้หมด และอย่าให้ใคร ออกไปได้แม้แต่คนเดียว ฮ่าฮ่าฮ่า เหลือเธอแค่คนเดียวแล้วนะ แจ็คเคิล อาก ไอเวนเอ้ย เอานี่ไปกิน ฮะ อ้า เยี่ยม เจ้านายครับ เจ้านาย คุณสั่งให้ผมพาพวกของเราออกไปทางด้านหลังของหมู่บ้านใช่ไหมครับ แต่ว่าแจ็คเกิลบอกว่า หืม เออ แจ็คเกิลนั่นแจ็คเกิลนี่อยู่นั่นแหละ มันก็แค่ทหารที่ฉันจ้างมาเท่านั้น แกคิดว่าใครที่เป็นนายใหญ่ที่นี่กันล่ะ ค่ะคุณแน่นอนครับผม อย่างน้อยก็ตอนที่แจ็คเกิลไม่ได้อยู่แถวนี้ งั้นแกจะมัวรีรออะไรล่ะ ค่ะครับท่าน <laughs> เชิญเธอไปตามล่าไอ้เจ้าหนูนั่นเลยแจ็คเกิล หลังจากที่พวกแกทั้งสองคนเหนื่อยและสะบักสะบอมกันจนเต็มที่แล้ว ฉันจะเอาของขวัญชิ้นโตไปเซอร์ไพรส์พวกแกเอง <laughs> ตึก อีกเดี๋ยวเจ้าพวกนั้น น่าจะน้ำมันหมดแล้วไปบอกพวกที่กำลังไล่ตามอยู่ว่าให้ตามต่อไปเรื่อยๆ แล้วจับพวกมันทั้งหมดกลับมาแบบเป็นๆ เออเออแต่ว่า ข้างหน้านั้นมีแค่สะพานเพื่อให้ข้ามไปนะครับ ตรงนั้นมันจะง่ายมากในการตั้งรับ และพวกเราก็จะโจมตียากนะครับ ดังนั้นมันจะง่ายกว่าถ้าหากว่าพวกเราพยายามที่จะจับพวกมันก่อนที่จะถึงสะพาน นี่แกคิดจริงๆหรอว่า ฉันจะสนใจว่าพวกแกจะตายกันกี่คนน่ะ ครับครับนายหญิง คุณคุณไม่น่าสนใจกับเรื่องหยุมหยิมแบบนี้หรอกครับ สิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือ ถ้าหากว่าเจ้าพวกนั้นระเบิดสะพานขึ้นมาจริงๆแล้วก็ งั้นพวกเรา ไอ้เจ้าพวกนั้นจะต้องตายก่อนที่มันจะสามารถระเบิดได้แน่ๆ ถังน้ำมันของเราโดนยิงได้ยังไงกัน ฉันไม่ได้ยินแม้แต่เสียงปืนด้วยซ้ำ ฮะ สี่วินาที มันใช้เวลาถึงสี่วินาทีเลยงั้นเหรอ ก่อนที่เสียงจะเดินทางมาถึงพวกเรา หลังจากที่พวกเรารู้ว่าถังน้ำมันของพวกเราโดนยิงน่ะ ถ้าอย่างนั้น การยิงเมื่อกี้ จะต้องมาจากพื้นที่ที่ไกลกว่า สามพัน เมตรแน่นอน แต่ว่ากระสุนก็ยังวิ่งเข้าเป้าอยู่ ไม่ใช่ว่านี่มันน่าเหลือเชื่อมากเลยเหรอ ฉันได้ยินมาว่าระยะการยิงที่ไกลที่สุดอยู่ที่ สามพันห้าร้อย เมตร แต่ว่าในการยิงระยะ สามพันห้าร้อย เมตรนั้น มันได้ถูกเตรียมการมาเป็นอย่างดีแล้ว ทั้งการวางแผนในการยิง อุปกรณ์ที่ใช้ อย่างเช่น กล้องที่มีคุณภาพสูง อุปกรณ์อื่นๆ ที่เอื้อประโยชน์ให้กับผู้ยิงอีก การบรรจุกระสุน และระยะเวลาในการยิงก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรด้วย แต่ว่าถ้าหากว่าการยิงเมื่อกี้นี้เป็นการยิงแบบลวกๆ แล้วยังเข้าเป้าในระยะ สามพัน เมตรแบบนี้อีกแล้วก็ งั้นก็มีเพียงคนเดียวที่ทำแบบนี้ได้ ไอ้เจ้านั่นจะต้องเป็นกลุ่มหมาป่าอย่างแน่นอน ไอ้เจ้าพวกทหารยี่หยุนกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว มันเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเราจะวิ่งหนีมันพ้น งั้นพวกเราจะเอายังไงกันดีล่ะ ฮะ งั้นพวกเราก็จะข้ามสะพานไป และเป่าพวกมันให้เป็นจุน
จบไปแล้วนะครับสำหรับพากย์ทุกอย่างที่ขวางหน้าตอนนี้ เพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์ แนะนำ และพูดคุยกันได้ด้านล่างเลยนะครับ และอย่าลืมไปติดตามพูดคุยกับพวกเราต่อกันได้ ในเพจ Facebook พากย์ทุกอย่างที่ขวางหน้ากันนะครับ